ความรัก อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป
สวัสดีฮะ อยู่ผมช้างครับ TV นะ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำให้ Dragon City มีเงินเยอะๆนะ ไม่ต้องปั๊มอะไรเลยฮะ ไม่เสียเวลานะฮะ แค่รอเวลาเฉยๆฮะ นะชอบปั๊มกันจังเลย นะ ไม่ได้ว่าคนปั๊มนะ แค่พูดเฉยๆนะ ฮะ เข้าไปเลยฮะใน Dragon City
ภาวนาใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้
โอ้ผู้เล่นเยอะมากเลย
ฝืนลุกยืนให้ไหว คนคนเดียวมัน
ฮะเข้าไปที่ Dragon City เลย
ไม่ทำให้ช้ำถึงตาย
นี่ก็ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะ สำหรับคนที่เป็นเชื้อสายจีนนะฮะ ก็ต้อง ช่างเถอะ
มันต้องไม่โดนทำลาย มันทำลายชีวิตไม่ได้
อ่าฮะ นี่นะฮะ เวลน้อยก็สามารถทำให้เงินเยอะได้นะ ง่ายๆนะฮะ นี่ฮะ ตอนแรกมาจะมีไอ้นี่เงินให้เท่าไหร่เหมือนทำอะไรมาแล้วล่ะฮะ นะฮะ อย่างแรกเลยฮะ ซื้อสัตว์เลี้ยงให้ได้มากที่สุดฮะ เท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็อย่างที่สองฮะ ออนทุกวันฮะ ไม่ไม่ทุกวันก็ได้ฮะ เป็นบางวันเนี่ยฮะ เออปึ๊บ เงินมันก็จะมาให้เรื่อยๆฮะ อย่างที่สามฮะ อัพเลเวลสัตว์เลี้ยงฮะ พยายามอัพให้มันให้ได้เวลสิบเวลเจ็ดอะไรนะฮะ ทำให้มันเยอะที่สุดนะฮะ หลังจากนั้นฮะ อย่างที่สามฮะ นี่ฮะ อยากให้มันได้ของเยอะๆฮะ นี่เลยฮะ สมที่นี่ฮะ อย่างที่สี่ฮะ พยายามอัพไอ้พวกนี้ฮะ เหมือนกับเก็บเงินให้ได้เยอะมากที่สุดแล้วก็ซื้อพวกนี้ฮะ แล้วก็เอามาทำเป็นวัตถุดิบไอ้วัตวัตถุดิบฮะ ขอโทษฮะ วัตถุดิบเพื่อเอามาอัพเลเวลพวกนี้นะฮะ สัตว์เลี้ยง อย่างที่สามฮะ ซื้อนี่เลย ดีที่สุดเลยฮะ นี่ฮะ เขาเรียกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่สิ นี่ฮะ นี่เลย ซื้ออันนี้ฮะ หนึ่งพันเอง แต่มันให้คืนกำไรฮะ อย่างเยอะฮะ โอ้ นี่ฮะ ให้เรียกว่าจะเอาเป็นผักหรือว่าเอาเป็นเงินฮะ เรียกเลยเกิดเป็นเงินนะฮะ อย่างที่สี่ฮะ นี่ฮะ ซื้อพื้นที่ฮะ พยายามเก็บเพชรให้ซื้อพื้นที่ให้ได้เยอะที่สุด หลังจากนั้นฮะ ให้ซื้อนี่ฮะ บ่อฮะ แล้วก็มาผสมพันธุ์กันฮะ มันก็จะได้สัตว์เลี้ยงเยอะๆ นี่ผมก็ได้มาแล้วผสมอะไรนะฮะ อันนี้ก็คือการแข่งขันฮะ เพื่อเอาเพชรฮะ ชนะได้สามเพชรเลย เอ้ยสองเพชรสิ แล้วได้เงินด้วย นะฮะ เนี่ยเห็นไหมแป๊บๆเนี่ยก็ได้แล้ว แล้วก็ลองไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันฮะ บ๊ายบายฮะ แค่รับง่ายๆฮะ แค่นี้ฮะ จะแค่ต้องทนหน่อยนะ ดูดิ ผมว่าได้เงินเยอะแล้วนะ บ๊ายบาย